กรณีฟันหน้าหนึ่งซี่เหงือกร่น โยกนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บ ไม่เสียวฟัน ฟันซ้อนด้านหน้า เราสามารถรักษาเหงือกร่นไปด้วย จัดฟันไปด้วยได้ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฟันซ้อนเกแบบน้อย ปานกลาง หรือว่าแบบมาก ฟันที่อยู่ออกมานอกแถวหรือว่านอกแนว บริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีกระดูกที่บาง แล้วถ้ากระดูกบางไม่ได้รับการขูดหินปูน หรือว่าแปรงฟันไม่สะอาดก็จะทำให้เกิดเหงือกอักเสบ แล้วก็เหงือกร่นตามมาได้โดยง่าย เจ้าฟันสองซี่นี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเหงือกเนี่ยมีลักษณะบวมแดง แล้วก็มีหินปูนเกาะปริมาณมาก แม้ว่าสองซี่นี้จะไม่ได้เป็นฟันซ้อนเก แต่ว่าภายหลังจากรักษาโรคเหงือกแล้วคนไข้ต้องการที่จะจัดฟัน ซี่นี้มีลักษณะเหงือกร่น แนวทางที่หมอเลือกก็คือ หมอจะจัดการการอักเสบให้หยุดอยู่ตรงนั้น ไม่ให้เกิดเหงือกร่นมากขึ้นไปอีก หมอไม่ได้เลือกที่จะทำการปลูกเหงือกก่อน พร้อมการจัดฟัน เพราะว่าการที่เราจะปลูกเหงือกได้ดีนั้น การเรียงตัวของฟันต้องอยู่กับที่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือฟันจะต้องไม่มีการขยับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังควบคุมการอักเสบได้ดี ไม่มีการทำลาย การจัดฟันประสบความสำเร็จ เราค่อยมาปลูกเหงือกได้ ขณะที่กำลังจัดฟันอยู่ เหงือกก็ยังร่นอยู่ แต่ว่าไม่มีหนองและก็ไม่มีอาการโยกเพิ่มขึ้น แค่นี้ก็ทำให้คุณจัดฟันได้ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นค่อยไปปลูกเหงือกกัน ปัญหาเรื่องเหงือกร่น หมอจัดฟันกับหมอเหงือกเนี่ยจะต้องคุยกัน แล้วถ้าเขาทำงานเป็นทีม หรือเป็นคนเดียวกัน จะยิ่งสะดวกและก็ง่ายมากขึ้น ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มา หมอหยงทำคลิปตอบให้นะ